สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานว่าว หาดนายอำเภอนะครับ นี่ผมจะให้ดูว่าวนะครับ ภาพอาจจะมืดนะครับ ใกล้ๆมันจะสว่างนะ ตัวหนึ่งประมาณ สามพัน นะครับเนี่ย ผมจะพูดเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าลมแรงนะครับ แต่เราใส่ไวเลสแล้วนะ เห็นไหมครับ นะครับ งานว่าววันนี้นะครับ จะเริ่มเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเอาว่าวออกมานะครับ อันนี้ มันมีหลายขนาดเลยนะครับ นี่ครับ มันย้อนแสงนะครับ มันย้อนแสงมันจะมืดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้ามันโดนแสงมันก็จะสวยนะครับ มันมีหลาย หลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางนี้อีกนะครับ ตอนนี้ลุงก็เอาออกมาเยอะมากแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ว่าตัวใหญ่ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ลมยังเบาอยู่นะครับ ให้ชมนะครับ วันนี้เพื่อนๆพี่ๆสามารถรับชมได้ตลอดทั้งวันถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ ผมจะอยู่ถ่ายทอดสดให้ชมถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ พี่บอกว่าอะไรวะ ว่าวสวยหาดูยากใช่ครับว่าวสวยหาดูยากครับ ก็มาดูได้นะครับ ที่หาดนายอำเภอนะครับ จากสุราษฎร์มาระยะทางหกสิบกิโลเมตรนะครับหกสิบกิโลเมตรนะครับ นะครับว่าวหาดูยากครับ สวยๆอย่างนั้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ เนี่ย ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเรียงว่าวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ เนี่ยผมจะให้ชมนะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น คือตอนเนี้ยยังเรียงไม่เสร็จนะครับ ยังเรียงไม่เสร็จ ตรงนี้มันก็ มันก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยน้องน้องกำลังเรียงอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย
นี่คุณไอ้ไอ้คุณแม่ค้า
นี่ครับ พี่ตัวเล็กนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวเล็กนี่สี่สิบค่ะ
ตัวเล็กนี่สี่สิบนะครับสี่สิบนะครับ ตัวเล็กเนี่ย เห็นไหมครับ มี โดเรมอนก็มีนะครับ
ตัวตัวนี้หกสิบค่ะ
โดเรมอนเท่าไหร่ครับ
ตัวเลมอนก็สี่สิบ
โดเรมอนสี่สิบนะครับนี่ครับ
อันนี้สี่
พาลูกพาหลานมาซื้อได้นะครับ ที่หาดนายอำเภอนะครับ หาดนายอำเภอนะครับ มีงานทั้งหมดสามวันนะครับ เนี่ยมันสวยนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่แฝนหมดแล้วผมจะมาถ่ายทอดสดให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับแต่วันนี้เพื่อนๆพี่สามารถรับชมได้ตลอดทั้งวันนะครับถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ
ไม่ต้องวิ่งลูกเฉยๆลูกไม่ต้องดึงลูกปล่อยตามลมไปเลย
นี่นะครับ
มันพลัดค่ะพี่ ไม่พลาดเห็นไหม
ครับมันหาดูยากนะครับนะครับ เป็นลวดลายสวยงามนะครับ
ไม่เย่ลูกลมมันแรงค่ะ
นี่ครับ
เล่นเล่นให้เขาดูหน่อยลูกเขาจะถ่ายไอ้
นะ เห็นไหมครับ เนี่ยน้องกำลังเรียงอยู่ครับนี่เป็นรูปงูครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดสดให้ให้ให้ชมใหม่ครับตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่เรียงก่อนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมให้ดูว่าวตัวใหญ่ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เวทีกลางก็ยังไม่ไม่ยังไม่ทำอะไรนะครับเพราะว่าเวทีกลางจะเกิดประมาณ ประมาณบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงนะครับ เนี่ย เนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับมาเที่ยวชมนะครับที่หาดนายอำเภอครับวันที่สอง สาม สี่นะครับ เข้าฟรีนะครับเข้าฟรีนะครับไม่เสียไม่เสียเงินแต่อย่างใดนะครับ ครับครับ ครับ ผมขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ